ทำความสะอาดเห็ดจ้า <laughs> ขยันเก็บแต่ให้คนอื่นกินขำจะขำตัวเองอยู่ มันก็ขยันมันก็เนาะ รู้ไงนะของของคนชอบน่ะ วันนี้มานั่งทำที่ท่าเรือหน้าบ้าน หลังบ้านทีละ เห็ด อันนี้กำลังออกใหม่จ้ะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรไอ้พวกที่เน่าๆแล้วเราก็ มันไม่ได้เน่าหรอกค่ะ แต่ว่ามัน มันเริ่มเย็นแล้วดอกมันก็ เริ่มมีน้ำแล้วเราก็ไม่เป็นไร นี่ดอกสวยๆอุ้ยเสียดายที่มันแตก สวยงามจ้ะ มันออกใหม่จ้า ตุมุติมิ นี่ค่ะ อันนี้ก็ใหม่ๆ ตุมุติมิ ขยันเก็บให้คนอื่นเขากิน <laughs> มันสะอ่อนเนาะไปเดินเล่นแล้วก็เห็น ก็จะไม่เก็บก็เสียดายก็เออเอาเก็บซะ คนที่เขาไม่มีโอกาสได้กินเขาก็เยอะแยะเราก็เออเอาไปเผื่อเขา ไหน สวยไหม สวยเนาะ งามหลาย มาจ้ามาทำงานทำความสะอาดเห็ดด้วยกัน มันไม่เอาแล้วมันพอแล้วค่ะ พอแล้วมันเต็มตู้เย็นต้องฟิตแล้วเต็มเต็มช่องฟิตแล้วจ้า อันนี้มันแก่แล้วทิ้งลงน้ำไปให้ปลากิน <laughs> อยู่ท่าเรือจ้า ท่าเรือหลังบ้าน อันนี้เห็ด โอ้ย เห็ดถั่วทีบของเรา เอามาใส่เห็ดไอ้ไอ้กระปุกนี่เอามาใส่เห็ดไอ้ผึ้งค่ะ มันยังไม่ทำเห็ดผึ้งมันทำเห็ดอันนี้ก่อน สวยงามไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าท่านผู้ชม มองเห็นบ่ได้ หรือว่าเห็นแต่มืออีกแล้ว มีน้องคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่าเห็นแต่มือจ้ะยาย ยายเจ้าเคลื่อน เจ้าคือเห็นแต่มือแท้ เจ้าทายดอกเห็ดนะยาย โอ้ย วันนั้นไปไอ้เก็บเห็ดผันไม่ได้เอากล้องขากล้องไปด้วยค่ะ ก็เลยตั้งกล้องก็เลย ตั้งกล้องอีกแบบหนึ่ง มันเน่าหรือยังวันนี้ ยังมันยังไม่เน่าหรอก แค่มันโดนน้ำเฉยๆ มันจะเน่าได้ไงเนาะ ได้ไหม มันจะมาเน่าได้จังใด ก็ตัว <laughs> ดอกเบ้อเร่อเบ้อล่า นี่ มันไม่เน่าหรอกเนาะ พี่น้องว่ามันเน่าบ่บ่เน่าเด้เนาะ ไม่เน่าค่ะ ไม่เน่า ไม่เน่า ไม่ ไม่ลอก ไม่ดำ <laughs> จำนำไม่ได้ ก็กำลังติดกระแสนะ ตักนะ แม่ตักนะ ไม่เคยอยากซื้อทองในเออออนไลน์จ้า จะจะเฮงจะดวงอะไรมันอยู่ที่ตัวเราเอง ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องให้เอาอันอะไรอันนู่นอันนี้มาเสริมหรอกค่ะ คนเรา ไอ้คงไอ้ไข่อะไร ไปไหว้พระ ไหว้พ่อไหว้แม่นี่ก็รวยแล้ว ให้เงินพ่อแม่ใช้ซื้อขนมนมเนยซื้อข้าวซื้อน้ำให้พ่อกินพ่อแม่กินนี่ก็รวยแล้วค่ะ มันไม่ยึดติดกับสิ่งของที่อุปโลกหรอกค่ะ โอเค โอเค <laughs> งามหลาย อันนี้จะไปให้เพื่อนอีกคนหนึ่ง เขายังไม่ได้กินเห็ดสด เราจะเอาเห็ดนี่แหละไปให้เขา เอ้า เพราะว่าส่วนมากเขากินแต่แช่แข็ง เราจะเอาเห็ดสดนี่แหละไปให้เขาวันนี้ บรรยากาศสวยงาม ดอกอ่อนๆอ่อนๆอ่อนๆ นี่ค่ะ งามๆทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นดอกเห็ดไหมคะ ช่วงครั้งนี้ค่ะ เห็นบ่จ้า ดอกเห็ดทั้งนั้นเลยจ้ะ ใบไม้หล่นตกใจ คิดว่าอะไร หนาวนะคะเนี่ย หนาว หนาว ก็ไม่หนาวมากเท่าไหร่ค่ะ พอทนได้ค่ะ ก่อไฟไว้อยู่ค่ะ เออไฟฟ้าก็มีนะคะ แต่ว่าชอบฟืนนะคะ มนเป็นคนชอบฟืน ชอบธรรมชาติ ชอบแบบธรรมชาติค่ะ ฟืนเยอะแยะค่ะที่ป่าเรา เรามีฟืนเยอะแยะ เราไม่จำเป็นต้องซื้อเรา จะก่อฟืนหรือเราจะใช้ใช้ไอ้ไฟฟ้าก็ได้ค่ะ เตาไฟฟ้าก็ได้หรือว่าเตา อะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราเรามีทุกอย่างค่ะ ไม่จำเป็นค่ะ มนชอบแบบทำกับข้าวก็ทำบน บนเตาเตาอบนะคะที่ว่ามันมีฝาข้างเราเราก่อไฟใช่ไหมฝาข้างบนมันมันคล้ายๆกับเป็นเตาแก๊สในตัวนะคะ มางามบ่จ้า งามบ่จ้าพี่น้อง งามจ้างาม มาโอ้ย ไหลไปไหนไหลไปนู่น มาจ้า อันนี้ก็พอได้เหมือนเดิม บ่อึดเห็ดกินเลยค่ะ มันไม่อึดเห็ดกินเลยค่ะเต็มตู้เย็นอยู่ค่ะปีนี้ได้เยอะๆเลย ปลาไม่ค่อยได้ปีนี้เพราะว่าเราไม่ได้ตกปลาค่ะ <laughs> มัวแต่ไปเก็บเห็ดไม่ตอนแรกมันว่าจะ กลับไทยไงทีนี้ก็เลยเปลี่ยนแผน เอาเงินที่จะกลับไทยอะมาซื้อที่ดินไง มาซื้อที่ซื้อทางไว้ไง ก็เลยเสียสละตรงนั้นไป ไม่ได้อวดร่ำอวดรวยนะคะ ตรวจเช็คได้ทุกอย่างค่ะ มีมีสลิปโอนเงินโอนอะไรค่ะ ไม่กลัวค่ะมีสลิปเงินเดือนด้วยค่ะมีทุกอย่างคนฟินประประเทศฟินแลนด์เขาทำให้เรียบร้อยค่ะ เสียภาษีภาษีเรียบร้อยค่ะ ไม่มีอันนั่นค่ะไม่ ไม่ได้อวดร่ำอวดรวยค่ะ มาจ้าชีวิตพอเพียงเมียฝรั่ง เมียฝรั่งชีวิตพอเพียง กินอยู่แบบสบายๆผัวก็บ่ยากจ้า ผัวก็มีแต่ความสุขอยู่ด้วยกันก็มีแต่ความสุขค่ะ ไม่ใช่สามวันดีสี่วันไข้เลยค่ะ นี่ค่ะดอกงามบ่ งามเนาะ มันมันไอ้มันมันเอ่อบี้บี้ใส่ป่าไว้เยอะแยะเลยค่ะ เยอะแยะเลยเห็นไหม ได้ถุงนึงเลยนะแบบนี้ นี่ ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะมา เราไม่ต้องมัดเยอะ เรามัดพอล้มหลวมให้มันนั่นก็พอนี่ นี่ค่ะ เรียบร้อย เรามาทำที่หน้าท่าเรือเรา มา เห็ดอันนี้ของเราก็นี่ไง นี่ มันก็จะผ่าครึ่งนี้ก็พอ ผ่าครึ่ง ขาวจั๊วะ เนี่ยก็ขามันนะคะ เห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้ง อวบๆทั้งนั้น เนี่ยค่ะ ขาวปะคะ เหมือนเห็นใครแวบๆ เนี่ยค่ะ เห็ดผึ้งค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ผ่ามาแล้ว มันผ่ากลัว กลัวหนอนมันอยู่ข้างใน มันก็เลย กลัวหนอนมันกินไปเรื่อยๆ มันก็เลยผ่ารอ อยู่ในป่า นี่ไง กลัวแบบว่ามัน เรา เราเก็บแล้วใช่ไหม มันกินไปเรื่อยๆ แล้วมัน แล้วมัน มันไม่เหลือดอกนะคะ มันกลัว กลัวว่ามีทากข้างใน มันก็เลย นั่นก่อน หมดละ เนี่ย ดอกนี้ โอ้ย ตัวทากกินก็กินเพิ่มค่ะคุณ ไม่เป็นไรนะคะ ขาวๆค่ะ ข้างในมันก็โอเคอยู่ค่ะ วันนี้ก็ได้ถุงหนึ่งอีกแล้ว เอาไปไว้ วันนี้ก็ได้ถุงหนึ่งอีกแล้ว มันมีมันได้เยอะแล้วค่ะ เห็ดผึ้งอันเนี้ย กินทั้งปีอะค่ะ ปลาก็ซื้อปลาแซลมอนกินเอา เพราะปลาแซลมอนถูกอยู่ เดี๋ยวนี้ปลาแซลมอนถูกถูก ปลาแซลมอนถูกมาก วันนี้ซื้อหมูมา เดี๋ยวจะสักพักจะย่างหมู โมเมนต์ย่างหมูด้วยจ้า นี่ไงค่ะ เห็ดผึ้งก็ได้ตะกร้าหนึ่ง เห็ด เห็ดเหลืองก็ได้ถุงหนึ่งจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กับ Monni Channel ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า